สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยวที่ฮาโกเนะกันค่ะ สำหรับทริปนี้ก็จะเป็นทริปพิเศษนะคะ เพราะว่าเราได้มีโอกาสไปเที่ยวกับคุณย่าแล้วก็พี่สาวของคุณย่าค่ะ แต่ว่าเราขับรถคนละคันนะคะ ก็เลยยังไม่เห็นคุณย่าเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็แวะพักรถกันที่ Parking Area นะคะ ก็แวะทานข้าวปั้นนิดนึงเนาะ เพราะว่ากว่าจะถึงก็น่าจะเที่ยงกว่านะคะ ก็เลยหาอะไรรองท้องกันก่อนค่ะ เดี๋ยวพอเราทานเสร็จแล้วก็จะขับรถไปที่โรงแรมเลยเนาะ ก็คือจะเอารถจอดไว้ที่โรงแรมนะคะ เราจะได้ไม่เสียค่าที่จอดรถเพิ่มอีกเนาะ แต่เราก็ยังไม่สามารถเช็คอินได้อยู่ดีนะคะ ก็จะต้องรอถึงบ่ายสามเนาะ ระหว่างที่เรารอเดี๋ยวไปเที่ยวแบบ full course ของฮาโกเนะกันค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงบริเวณสถานีรถไฟฮาโกเนะยูโมโตะแล้วนะคะ ซึ่งสถานีนี้ก็จะเป็นสถานีที่ใหญ่เนาะ แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งร้านค้ามากมายเลยนะคะ แต่ว่าโรงแรมที่เราจองเนี่ยจะอยู่ใกล้กับสถานีโกระนะคะ ซึ่งเป็นสถานีที่ขึ้นเคเบิลคาร์เนาะ เพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้าอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ได้จอดรถไว้ที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งโรงแรมที่เราอยู่ก็มีรถไฟวิ่งผ่านหน้าโรงแรมเลยล่ะค่ะ เคจิก็ชอบใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่สถานีรถไฟโกระนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเคเบิลคาร์เนาะ และนี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าสถานีรถไฟโกระนะคะ ซึ่งด้านฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกของขึ้นชื่อของฮาโกเนะค่ะ นี่นะคะก็จะยังจะมีพวกหมวกเสื้อเนาะ แล้วก็พวกพวงกุญแจโปสการ์ดนะคะ ที่เป็นลายเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆของฮาโกเนะเนาะ รวมไปถึงขนมขึ้นชื่อของฮาโกเนะด้วยนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ สำหรับอากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ ก็มีเมฆมาตั้งแต่เช้าเนาะ พอเรามาถึงก็มีฝนตกปรอยๆนะคะ ตอนนี้ก็เลยคิดอยู่ว่าจะขึ้นเคเบิลคาร์แล้วก็ไปขึ้นเรือดีไหมเนาะ แต่ว่าไหนๆเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะพาเคจิไปขึ้นกระเช้าขึ้นเคเบิลคาร์ขึ้นทุกอย่างนะคะ แบบ full course อย่างที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนาะเพื่อซื้อตั๋วขึ้นรถรางหรือว่าเคเบิลคาร์เนาะ แล้วก็สำหรับราคานะคะ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่คนละ สี่ร้อยสามสิบ เยนเนาะ แล้วก็เด็กเล็กอย่างเคจิก็ฟรีอีกแล้วนะคะ และด้านในก็จะมีตู้จำหน่ายตั๋วแบบนี้นะคะ คุณย่าก็กำลังถามรายละเอียดนะคะ ว่าซื้อตั๋วอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วจากตู้นี้แล้วก็ไปขึ้นเคเบิลคาร์กันค่ะ
うん、青い。この間さ、さんとキティちゃん行った時はさ、青いのじゃなくて乗ったじゃん。緑とオレンジ。
えーご案内いたします。まもなくいたしますと、終点早雲山に到着をいたします。お出口はこのケーブルカーの進行方向、右側の扉になります。えーどなた様もお忘れ物などございません。
ตอนนี้เราก็ลงจากรถรางแล้วนะคะ กำลังจะไปขึ้นกระเช้าเพื่อไปขึ้นเรือโจรสลัดค่ะ สำหรับตั๋วที่เราซื้อกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตั๋วฟรีพาสสำหรับหนึ่งวันเนาะในการขึ้นกระเช้าแล้วก็ขึ้นเรือนะคะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่คนละ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เยนเนาะ แล้วก็เด็กเล็กนะคะ อย่างเคจิก็ฟรีอีกแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กประถมขึ้นไปจะอยู่ที่คนละ เก้าร้อยแปดสิบ เยนเท่านั้นเองนะคะ คุณย่าบอกว่าการขึ้นกระเช้าที่ฮาโกเนะครั้งนี้นะคะ เป็นการขึ้นในรอบ สามสิบ ปีเนาะของคุณย่าแล้วก็พี่สาวคุณย่าด้วยนะคะ ก็คือเขาเคยมากันก่อนหน้านี้เมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนาะ แล้วก็กระเช้าเนี่ยจะเก่ามากนะคะ ขึ้นได้ทีละ สี่ คนเท่านั้นเนาะ มาครั้งนี้ก็คือขึ้นได้ครั้งละเป็น สิบ คนเลยนะคะ ก็คือกระเช้าใหญ่ขึ้นสวยงามขึ้นสะอาดขึ้นเยอะมากๆนะคะ
はい、扉が閉まりますから黄色い線の内側まで下がっててください。
ずいぶんいっぺんに乗れるようになったね。
うん。
知らん。
見てこれをね、見たとき。
そうそう、テレビ見た時。時間だったらさ、車
で、見たにじゅう。
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเรือโจรสลัดกันนะคะ ซึ่งวิวทิวทัศน์วันนี้ก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยการล่องเรือโจรสลัดในทะเลสาบอาชิเราก็จะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมคะ แต่ความตั้งใจของเคจิก็คือการขึ้นเรือโจรสลัดนะคะ ก็คือไม่ได้สนใจภูเขาไฟฟูจิเหมือนแม่เนาะ แม่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะ ที่มองไม่เห็นวิวเนาะ แต่เคจิเขาก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเป็นการขึ้นเรือโจรสลัดครั้งแรกของเคจิค่ะ ซึ่งบนเรือก็จะมีเคาน์เตอร์ขายเครื่องดื่ม ขนม แล้วก็ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกเล็กๆ น่ารักเนาะ เป็นแมกเนตนะคะ ราคาไม่แพงสามารถซื้อเป็นของฝากได้ค่ะ และด้านล่างก็จะเป็นจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็มีที่ทับกระดาษค่ะ ทำได้ออกมาน่ารักเชียวค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแผนผังของเรือนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ชั้นเนาะ ซึ่งชั้น สาม กับชั้น สี่ เนี่ยสามารถออกไปดูวิวข้างนอกได้ค่ะ ระหว่างที่เราล่องเรือก็รู้สึกหิวนะคะ ก็คือทั้งซื้อขนมกินก็แล้วอะไรก็แล้วเนาะ ก็ยังหิวอยู่ ก็เลยมาลงกันที่ท่าเรือโมโตฮาโกเนโกะนะคะ ซึ่งเป็นท่าเรือที่มีเสาโทริสีส้มอันใหญ่ๆตั้งอยู่นั่นเองเนาะ สำหรับคนที่เคยมาน่าจะรู้จักกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ เพราะว่าหิวมากเนาะ กว่าจะถึงมื้อเย็นก็คงทนไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกร้านที่จะทานได้แล้วนะคะ ก็คือเราเลือกร้านที่ใกล้เนาะ แล้วก็ดูน่าอร่อยนะคะ เพราะว่าสมาชิกของเราเดินไกลไม่ไหวเนาะ ก็จะเลือกร้านที่ใกล้ๆกับท่าเรือนะคะ สำหรับร้านนี้ก็เดินมาแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองเนาะ ก็เป็นร้านที่ใหญ่สะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาหารจะน่าทานขนาดไหน
これは
我洗手
じゃあ食べてないし、ママもパパだし。
และนี่ก็จะเป็นวิวจากบริเวณที่เรานั่งบนร้านอาหารนะคะ ก็สามารถมองเห็นทะเลสาบอาชีได้ด้วยเนาะ ก็เป็นวิวที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ป๊าป๊าก็นั่งดื่มสาเกของฮาโกเนะนะคะ มาถึงฮาโกเนะทั้งทีก็ต้องขอลองดื่มค่ะ อาหารของเราก็มาแล้วนะคะ แม่สั่งแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนาะ ส่วนป๊าป๊ากับคุณย่าสั่งอูด้งแล้วก็ข้าวหน้าเทมปุระค่ะ ก็ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองทานกันเลยค่ะ
ちょっと待ってね。
ああ、
これ食べた。食べれる？
おいしい。
うん。
うん。
すいません。これ海賊船なんですけど、時間の方がちょっとずれてて、ごふんとその後がよんじゅうごふんですね。ええ、さんじ台がごふんとよんじゅうごふん、よんじゅっぷんごになっちゃいます。ええ、はい、すいません、失礼いたしました。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。あ、よかった。
あれ乗れ、ってことは、ちょっと待って、あれはちょっとさすがに乗れないから、
よんじゅうごふんだって。
さんじよんじゅうごふんだ。
かぼちゃ。
じゃあゆっくり食べなよ。さんじよんじゅうごふんだから。さすがにあれ乗れないでしょ。 <laughs> ちょっと待って、じゅっぷんでは乗れないから、さんじよんじゅうごふんで乗ろう。ね。
天丼テイクアウトにしてってね。
ゆっくり食べよ
はい、おうどん。つるっぽん。ちゃんと食べて。
う。ああ、美味しい。
うん。
おいしいね、これね。
うん、美味しい。
美味しい。
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูของฝากชั้นล่างกันค่ะ ซึ่งด้านล่างของร้านอาหารร้านนี้ก็จะเป็นของฝากนะคะ มีของฝากวางขายเนาะ มีทั้งขนมนะคะ แล้วก็ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะคล้ายๆกับร้านอื่นนะคะ อย่างพวกแมกเนตเนาะ พวงกุญแจต่างๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็มีของเล่นนะคะ ร้านนี้ก็จะมีพวกโมเดลรถเนาะ เคจิก็จะถูกใจสิ่งนี้นะคะ
こっち、ヘジおもちゃ。ここここしかない。
あ、だから僕もちょっとほら知ってたじゃない。
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับไปที่ท่าเรือนะคะ เพื่อขึ้นเรือกลับเนาะ แล้วก็ไปขึ้นกระเช้าแล้วก็ขึ้นเคเบิลคาร์เพื่อกลับที่พักกันค่ะ และด้านในท่าเรือก็จะมีตารางเวลาออกเรือนะคะ เป็นภาษาไทยด้วยเนาะ ซึ่งแม่เคจิก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน แม่เคจิเคยมาท่าเรือฮาโกเนะเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรแบบนี้เนาะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษเนาะ เราก็มีเอกสารอยู่ในมือในภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆนะคะ เราก็จะเดินทางไปเที่ยวสะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนขากลับนะคะ ฝนก็เริ่มหยุดแล้วเนาะ แล้วก็ฟ้าเริ่มเปิดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เห็นวิวสวยๆนะคะ แล้วก็ได้มาถ่ายรูปด้านนอกของเรือด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลสาบอาชินะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สี่ของเรือนะคะ ซึ่งก็สามารถขึ้นมายืนถ่ายรูปสวยๆได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ขอลาไปด้วยภาพพระอาทิตย์ตกดินสวยๆที่ถ่ายจากด้านบนของกระเช้าลอยฟ้านะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆของเคจิด้วยนะคะ วันนี้แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ